สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพูดมาคุยกันถึงแนวทางเลขสามตัวบนนะครับ กิตติคนคำนวณนะครับ คนคำนวณเนาะคำนวณบ้างมั่วบ้างนะครับ ว่ากันไปนะครับ มาแบ่งปันแนวทางสามตัวบนนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ มกราคม สองห้าหกสี่ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ ตัวเลขที่ผมนำเสนอในคลิปนี้ เป็นเพียงตัวเลขคาดการคาดเดานะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีเลขล็อก ไม่มีเลขฟันธง ไม่มีเลขสายตรงจากกองฉลากนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันนะครับ ตัวเลขที่ผมจะแบ่งปันในคลิปนี้ ก็จะไม่บอกที่มาที่ไปแล้วกัน <laughs> เอาง่ายๆกิตติมันมั่วนะครับนะ แต่ก็เอาไว้เป็นแนวทาง คือไม่เยอะครับ ไม่เยอะชุดนะครับ อย่างมากก็สิบชุดนะครับนะ อย่างมากก็สิบชุดเนาะ เพิ่มเติมจากสูตรหลักของผมเนาะนะครับ ไปเริ่มกันเลย ไปเริ่มกันเลยนะ สาม หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด นะครับ เป็นตัวเลขที่มาจากหลายๆสูตรนะครับ มัน มันลงล็อกกันพอดีนะ ผมก็เลยนำมาเสนอเผื่อเป็นแนวทางที่ดีได้นะครับนะ บอกกันอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่าหลายงวดที่ผ่านมาผมสังเกตตัวเลขแล้ว ตัวเลขที่ผมนำมาวางวางเรียงเรียงเรียงกันนะครับ บ่อยครั้งมากนะครับ ที่มันไปตรงกับสามตัวบนนะครับ บางครั้งก็เข้าโต๊ดบ้างนะครับ ห้าสองเจ็ด เขียนให้เป็นระเบียบดีกว่า ห้าสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม เนี่ยอย่างนี้ดีกว่าเนาะ จะเขียนตัวใหญ่ทำไมนักหนา เจ็ด สามเก้านะ สามเก้าสี่ สี่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าแปดนะครับ ศูนย์ หก ห้า สุดท้ายนะครับ อ๋อ สอง เก้าห้า เอา เอาไปสิบเอ็ดชุดแล้วกัน ห้าหก สี่นะครับ นะ อันนี้ สูตรมั่วนะครับนะเพราะว่าผมวางตัวเลขจากหลายๆสูตรมามาวางรวมๆกันนะครับ แล้วตำแหน่งที่ตัวเลขมัน มันตรงกันนะครับ แล้วเพอมาเปิดดู ย้อนหลังนะครับหลายๆงวดที่ผ่านมานะ ตำแหน่งที่ผมวางนะครับมัน มันพากันลงล็อกกับสามตัวบนพอดีผมก็เลยเออ อ่ะ อันนี้ยังไม่มีสูตรนะ <laughs> ยังไม่มีสูตรคือ มัน เลขมันจับกลุ่มกันพอดีนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่มีเลขล็อกเอ่อไม่ไม่มีเลขเบิ้ลไม่มีเลขตองไม่มีเลขหามเนาะ นะครับ ก็จะมาประมาณนี้นะครับ ก็ชื่นชอบชุดไหน ก็นำไปใช้งานได้นะครับ ก็สามารถนำไปตัดเล่นสองตัวได้นะนะครับ จริงๆแล้วคงคงไม่ชอบทุกชุดหรอกเนาะ สามหนึ่งแปด แปดศูนย์เจ็ด ห้าสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดสามเก้า สามเก้าสี่ สี่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าแปด ศูนย์หกห้า สองเก้าห้า ห้าหกสี่ ผมจะเอาชุดนี้แหละไปใช้งานนะครับ ผมจะเอาชุดนี้ไปใช้งานเลย นะสิบชุดสิบเอ็ดชุดเนี่ย สิบเอ็ดชุดไม่เยอะนะมาโต๊ดนี่ก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าไม่ไปลงทุน สองตัวด้วยนะ <laughs> ผมว่าถ้าถ้ามาชุดโต๊ดก็โอเคอยู่นะ ใช้วิธีการนี้ทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะครับ ปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดใช้วิธีการเดียวสูตรเดียวเนี่ย ถ้าเข้ามา สักสิบงวดผมว่าก็กำไรอยู่นะ นะนับกันเป็นปีนะไม่ไม่ได้นับงวดต่องวดนะถ้านับกันเป็นปีนะ ปีหนึ่งยี่สิบสี่งวด เดี๋ยวว่าแต่เข้าทุกงวดเลยครับเข้าแค่สิบงวดเนี่ย ก็กำไรอยู่นะเพราะว่าผลตอบแทนมันเยอะอยู่แล้วเนาะนะครับ นะ โอเคนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ อ่า สูตรนี้สูตรเพ้อเจ้อแล้วกันนะครับ <laughs> สูตรหวยเพ้อเจ้อแล้วกันนะ โอเคครับผมเจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ